สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับซ่อมตู้เชื่อม Welpro นะครับ Well ARC 200นะครับรุ่นใหญ่นะตัวนี้นะครับ2ปุ่ม ตัวนี้นะครับมาด้วยอาการเปิดเครื่องติดนะครับแต่เชื่อมไม่ได้อีกแล้วนะครับไม่มีไฟออกหน้าตู้แต่ไฟ power show นะครับไฟ OC ไม่ติดนะครับ โอเคเดี๋ยวมาตรวจซ่อมกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะซ่อมนี่ให้ดูสภาพเครื่องซะก่อนนะครับ ก็น่าจะใช้งานอย่างสมบุกสมบันเป็นเวลานานนี่นะครับฝุ่นหนามากนะครับนี่อันนี้ขัดออกไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับก็ก่อนที่จะซ่อมนะครับก็คงต้องจับอาบน้ำขัดสีฉวีวรรณกันก่อนนะครับถึงจะซ่อมได้นะเพราะว่าสภาพค่อนข้างที่จะฝุ่นหนาตึบเลยนะครับ ถ้าซ่อมไปสภาพเนี้ยมันก็ซ่อมได้แหละแต่มันอาจจะมีปัญหานะครับใช้งานไม่ทนทานก็คงต้องทำความสะอาดกันก่อนยกใหญ่ก่อนที่จะซ่อมให้ลูกค้านะครับรวมถึงแก้ไขจุดต่างๆด้วยเห็นไหม วอลลุ่มจุดต่างๆรวมไปหมดเลยนะครับ รอบนี้มีเสาหักมาด้วยนี่เห็นไหม อันนี้แตกหักออกเลยนะครับอันนี้มีรอยแตกนะครับแต่ยังไม่หลุดนะโอเคนะครับก็ก่อนจะซ่อมเดี๋ยวต้องทำความสะอาดก่อนนะครับตัวนี้โอเคนะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะแลดูดีนะครับน่าซ่อมขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับแตกต่างกันเลยนะครับทีนี้ แนวทางตรวจซ่อมนะครับอาการเนี้ยนะครับก็เหมือนกับอาการก่อนเครื่องก่อนหน้านี้นะครับก็ ระบบภาคจ่ายไฟเนี่ยเหมือนจะทำงานปกติพัดลมต่างๆหน้า LED ติดนะครับแต่ว่าสัญญาณพันไม่ออก นะครับเพราะว่าไฟไม่ออกหน้าตู้ก็น่าจะเป็นที่สัญญาณพันมันไม่ออกก็ไล่เช็คไปเรื่อยๆนะครับบอร์ดล่างนะครับไม่น่ามีปัญหาเพราะระบบภาคจ่ายไฟมานะครับบอร์ดไดโอดนะครับที่เราต้องตรวจเช็คกับบอร์ดไดโอดแล้วก็บอร์ดบนนะครับเดี๋ยวถอดสายออกนะครับเราจะถอดสายบอร์ดล่างออกแล้วก็ไล่เช็คว่ามีสัญญาณมีไฟออกจุดนี้ไหมนะครับเดาว่าไม่มีเนาะเพราะว่าเหมือนจะเงียบๆแล้วก็พันไม่ออกนะครับก็ไล่เช็คตาม step เดิมนะครับ MOSFET นะครับแล้วก็ชุดไดชุดนี้มีพันไหมนะครับถ้าไม่มีพันก็ต้องนี่ แผงตั้งนะครับนี่แผงตั้งน่าจะมีปัญหาถ้าพันไม่ออกนะครับก็ต้องไล่กันดูเนาะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไล่เช็คดูก่อนนะครับนะครับไล่ไปไล่มาตอนนี้ผมก็เจอสาเหตุเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็แก้ไขเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เท่าที่ไล่ดูนะครับชุดได IRF มันเสียนะครับนี่เฟสไดเสียไปตัวหนึ่งนะครับก็ถอดออกมาเช็คทั้งหมดเลยนะครับเสียแค่ตัวเดียวนะครับก็เปลี่ยนกลับเข้าไปนะครับเมื่อเฟสไดช็อต R ตัวนี้ก็ขาดด้วย 2.2 โอห์มนะครับเท่าที่ดูมาเนี่ยเท่าที่ไล่วงจรดูเนี่ยนะครับเหมือนจะเสียเพราะว่าไฟเกินนะครับไฟจุดเนี้ยนะครับมันน่าจะมา น่าจะ24 โวลต์นะครับแต่มันเกินรู้สึกเหมือนจะเกินมีปัญหามาอยู่ขึ้นไป30 กว่าโวลต์นะครับทำให้ ชุดไดเฟสไดเนี่ยมีปัญหานะครับเดี๋ยวคงต้องแก้ระบบภาคจ่ายไฟบอร์ดล่างด้วยนะครับ บอร์ดบนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้สัญญาณพันออกเป็นที่เรียบร้อยนี่นะครับ สัญญาณพันออกจากจุดนี้เป็นที่เรียบร้อยไล่เช็คหมดแล้วนะครับสัญญาณไดเกตสัญญาณพันมาทุกตัวนะครับก็พร้อมทำงานนะครับเดี๋ยวต้องแก้บอร์ดจ่ายไฟอีกทีหนึ่งนะครับ
นะครับตอนนี้ผมก็แก้บอร์ดล่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับไฟออกมาเกินจริงด้วยนะครับวัดได้38โวลต์เลยนะครับทั้งที่มันควรที่จะมีประมาณ24โวลต์นะครับจุดนี้ ก็ IC ภาคจ่ายไฟนะครับ IC regulate เสียนะครับตัวนี้ก็เกือบจะเสียแล้วนะครับขาจะหักแล้วนะครับนี่หักจริงด้วยนี่เห็นไหม IRF นะครับ MOSFET ด้านล่างครับรีเลย์นะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนด้วยนะครับนี่ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับภาคจ่ายไฟกลับมาแล้วนะครับทีนี้ก็ประกอบบอร์ดบนกลับไปก็น่าจะทำงานเรียบร้อยนะครับ
โอเคนะครับทีนี้ผมก็ประกอบบอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันดูว่าสัญญาณจะออกจุดนี้ไหมนะครับผมต่อหลอดไฟไว้แล้วนะครับเพื่อทดสอบดูว่ามีไฟออกจุดนี้ไหมถ้ามีไฟออกจุดนี้นะครับเสียบบอร์ดล่างเข้าไปก็ควรที่จะใช้งานได้นะครับผมได้ทดสอบเช็คไดโอดดูแล้วไดโอดไม่ช็อตนะครับถ้าเสียบสายเส้นนั้นก็ควรที่จะมีไฟออกหน้าตู้แล้วแหละนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู before after กันนะครับอันนี้คือสภาพหลังจากการซ่อมนะครับ เดี๋ยวจะ insert ภาพก่อนการซ่อมให้ดูนะครับ โอเคอันนั้นก็เป็นภาพหลัง ก่อนซ่อมนะครับก็จะเห็นได้ว่าฝุ่นมันค่อนข้างเยอะตอนนี้ได้ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนี่ ก็จะได้อยู่ไปอีกนานๆนะครับตัวนี้เป็นเครื่องใหญ่ระดับอุตสาหกรรมนะครับสมบุกสมบันแน่นอนนะครับด้านหน้านะครับก็ทำได้แค่นี้นะครับก็ยัง แลไม่สะอาดสักเท่าไหร่แต่มันคราบสีคราบอะไรมันฝังแน่นคงทำได้แค่นี้นะครับ ส่วนวงจรก็สะอาดขึ้นเยอะนะโอเคทีนี้เดี๋ยว มาทดสอบนะครับเปิดเครื่องกันดูนะครับ สวิตช์ก็แข็งๆโค้งเดี๋ยวต้องเปลี่ยนสวิตช์ด้วยนะครับปุ๊บนี่เห็นไหม โอเคนะครับเสาที่1มีไฟออกนะครับผมต่อผ่านไฟผ่านนะครับ รอบนี้จะใช้ power supply มา test ไม่ได้เพราะว่า มัน เป็นระบบหม้อแปลงด้วยนะครับภาคจ่ายไฟเป็นหม้อแปลง50 เฮิรตซ์นะ ใช้ supply ตัวนั้น test ไม่ได้นะครับ โอเคทีนี้เสาที่2นะครับ ปึ๊บนี่ เสาที่2ก็มีไฟออกนะครับ เสาสุดท้าย ฟึบนี่ เปิดเครื่องฟึบนี่นะครับทีนี้ก็น่าจะพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวเสียบบอร์ดล่างเข้าดูนะครับ ดูซิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวเตรียม วัดไฟที่ออกหน้าตู้ด้วยนะครับ จะมีอะไรตูมตามไหมนะครับโอเคเปิดปุ๊บ โอเค นะนี่หลอดไฟผ่านสว่างอ่อนๆนะครับ โอเควัดไฟหน้าตู้ นี่ ไฟออกแล้วนะครับ36 โวลต์ นะเพราะว่าต่อผ่านไฟผ่านนะครับเดี๋ยว ลองต่อแบบไฟจริงดูนะครับโอเคนะครับทีนี้มาต่อผ่านแบบไฟจริงกันดูนะครับปุ๊บ รอบนี้เป็นไฟจริงแล้วนะ เดี๋ยววัดกันดู ปุ๊บ โอเค ไฟจริงนะครับออกที่61โวลต์นะครับก็ถือว่าเป็น อันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตู้เชื่อมตู้นี้นะครับก็น่าจะใช้งานได้แล้วแหละนะครับเดี๋ยวที่เหลือก็เป็นการทดสอบเชื่อมจริงนะครับนี่ หลอดไฟติดนะโอเค เดี๋ยวประกอบเครื่องเสร็จทดสอบเชื่อมจริงนะครับทีนี้นะครับก็เป็นการทดสอบเชื่อมนะครับแล้วก็เป็นการจูนค่ากระแสให้ตรงกับหน้าตู้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับ ไม่ต้องจูนกระแสนะครับเพราะว่าค่ากระแสหน้าตู้เนี่ยตรงอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าไม่ได้ปรับอะไรไว้นะเราก็ไม่ต้องจูนอะไรเพิ่มนะครับเดี๋ยว ปรับไปสัก100 แอมป์นะครับกลางๆนะ เดี๋ยวลองดู ที่จริงนะครับตอนนี้นะกลางคืนดึกๆเนี่ยนะครับไฟที่บ้านจะตกมากนะครับแต่เครื่องรุ่นใหญ่ๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะเชื่อมนิ่งเลยนะครับ Welpro นะ ARC 200 นะครับ เชื่อมนิ่งมากนะครับค่ากระแสนิ่งมากแล้วก็ ไฟนี้ไม่สะดุดเลย เสียงเชื่อมนี่ ไพเราะเพราะพริ้งนะครับ โอเคก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Welpro ARC ตัวนี้นะครับเครื่องใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ